เสร็จเรียบร้อยกรงอนุบาลลูกไก่งวงกับไก่ชนนะครับ นะฮะ ตรงนี้ก็บรรจุได้ประมาณ 30 ตัวได้นะครับลูกตัวเล็กนะฮะไก่งวงชุดนี้ก็จะอนุบาลให้มัน2 เดือนถึง3 เดือนก่อนนะครับค่อยจะเอาลงดินนะครับไม่งั้นถ้าเอาลงดินเลยเดี๋ยวมันจะไม่รอดนะครับ เนื่องจากไก่งวงเป็นไก่ที่ในช่วงเล็กเนี่ยเป็นไก่เด็กเนี่ย มันจะค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องกับระบบลำไส้นะครับถ้ากินอะไรผิดเข้าไปแล้วก็อาจจะตายได้นะครับ ส่วนไก่ชนชุดนี้นะครับก็แยกมาเลี้ยงนะครับเลี้ยงในกล่องลังนะครับ มันเริ่มโตแล้วเกาะกล่องลังก็เริ่มเต็มแล้วฮะ แล้วเย็นนี้ก็จะจับอีก3แม่นะครับรวมทั้งหมด3แม่ก็9ตัวนะครับ2บวก5เป็น7บวก2เป็น9บวก4เป็น13 13บวกกับ9ก็เป็น22นะฮะ22 23ตัวไก่งวงอีก5ตัวนะครับชุดนี้ ก็จะอนุบาลตรงนี้ไปประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับ แล้วก็จะปล่อยลงให้มัน หากินเองตาม พื้นที่สวนนะครับส่วนตัวลูกไก่ชนเนี่ยนะฮะ พออายุสักเดือนกว่าๆก็สามารถที่จะเอาปล่อยให้มันออกหากินเองได้แล้วนะครับแต่ว่าอนุบาลตรงนี้ก่อน เพราะเดี๋ยวไก่โตเตะมันตายนะฮะ การแยกไก่มาเลี้ยงเองนะครับ คือพอแม่มันฟักออกจากไข่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เอามาขุนไม่ใช่ขุนนะฮะเอามาอนุบาลในกล่องลังนะฮะ ในกล่องลังก็จะ ใช้เวลาอยู่ประมาณ1 เดือนเต็มนะครับไก่มันก็จะประมาณไซส์นี้นะฮะ มันก็จะรอดทุกตัวนะครับถ้าเลี้ยงแบบ ที่แยกแม่ออกมาเลี้ยงในกล่องลังนะฮะแต่ถ้าเอาไปเลี้ยงแต่ถ้าปล่อยให้แม่มันเลี้ยงเองเนี่ยนะครับมันก็จะมีตายบ้างจิกกันตายบ้างนะครับเหยียบทับกันตายบ้างนะครับ แต่การเลี้ยงโดยแม่ของแม่ไก่เนี่ยมันก็จะ ได้ทักษะนะครับ skill การหากินอันเอาตัวรอดนะครับแม่มันก็จะสอน วิธีการหากินวิธีการเอาตัวรอดนะครับแต่การเลี้ยงแบบนี้มันก็จะติดคนแต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ มันก็สามารถที่จะได้ไก่ที่ออกมาเก่งแล้วก็ลักษณะตามที่เราต้องการได้เหมือนกันนะครับ แล้วที่สำคัญการแยกแม่เลี้ยงเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะทำรอบไก่ได้ครั้งหนึ่งนี้จำนวนหลายตัวนะครับอย่างเช่นว่าเรามีไก่50แม่นะครับ เราไข่ก็เฉลี่ย แม่ละ10ฟองนะครับฟักออกมาแม่ละ10ตัวเราก็จะได้ไก่ แต่ละชุดเนี่ยถึง50ตัวนะครับโดยประมาณนะครับ แล้วถ้ามี10แม่เราก็จะได้เป็น100ตัวเลยนะฮะเพราะนั้นมันทำให้เรา ทำรอบทำเวลาได้เร็วขึ้นนะครับไม่เสียเวลานะครับถ้าแม่ไก่1ตัว ใช้เวลาในการไข่ก็ประมาณ10กว่าวันนะฮะ ฟักอีกประมาณ21วัน22วันนะครับเลี้ยงลูกอีกประมาณ 1-2 เดือนนะครับกว่าจะไข่นี่ก็กินเข้าไปประมาณโอ้ครึ่งปีแล้วนะฮะ ก็ได้ลูกแค่ไม่กี่คอกเองนะครับเพราะฉะนั้นการเลี้ยงโดยที่เราแยกลูกไก่มาอนุบาลเองมันจะทำให้เราได้ลูกไก่ในแต่ละรอบเยอะขึ้นนะครับแล้วก็อัตราการรอดนี่สูงมากนะครับ 99.99% นะครับเว้นแต่มันตายด้วยเหตุสุดวิสัยอย่างเช่น กระโดดออกมาโดนไก่โตเตะหรือว่าโดนงู โดนอะไรเอาไปกินอย่างเงี้ยฮะ คือมันตายโดยแบบไม่ได้เกิดจากโรคเราดูแลเรื่องอนุบาลอย่างดีรุ่นโซนโรคนั้นก็ตัดไปไม่มีปัญหานะครับทำวัคซีนเข้าไปด้วยนะครับไม่มีปัญหา ครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องภาชนะให้อาหารนี่นะครับถ้าไก่มันเคยกินภาชนะอะไรอย่างดูไก่งวงนะฮะ ไก่งวงคือผมตอนแรกผมขังสุ่มนะครับ ขังสุ่มแล้วผมก็เอาข้าวหว่านลงไปในดินมันก็จิกกินบ้างไม่ค่อยจะสนใจนะฮะคือมันไม่เคยถูกเลี้ยงกินมาในภาชนะ ที่ให้อาหารแบบนี้นะครับมันก็เลยไม่ค่อยกินนะครับน้ำก็อยู่งงๆแต่ก็กินแต่พอเป็นแบบนี้นะฮะใส่ใน ที่ให้น้ำแบบนี้ที่ให้อาหารแบบนี้นะครับไก่มันกลับรู้จักกินนะครับมันก็เดินมากินเองนะครับ แล้วก็เราก็ให้อาหารแบบไม่ต้องให้ทีละเยอะก็ได้นะครับเพราะว่าไก่มันเป็นสัตว์ที่ คุ้ยเขี่ยมันอาจจะทำให้อาหารนี่ตกหล่น ลงไปข้างล่างได้แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะเรามีเป็ดมีไก่ข้างนอกเนี่ยมันก็จิกกินนะครับให้ปริมาณที่ เพียงพอในแต่ละวันก็ได้นะครับหรือจะให้วันละ2รอบก็ได้นะครับไก่นะครับอย่างที่เห็นเนี่ยผมให้ผมก็จะมีปลายข้าวนะครับมีข้าวเปลือก แล้วก็มีอาหารหมูนะครับซึ่งอาหารหมูเป็น อาหารที่ผมเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีข้าวเปลือกเพิ่มเข้ามาทุกวัน2วันนะฝึกให้มันกินข้าวเปลือกนะครับ แล้วมันก็จะ ทำให้ไก่ของเราเนี่ยไม่อ้วนจนเกินไปนะฮะถ้าเกิดว่าเราให้มันกิน เฉพาะอาหารหมูเลยนะครับมันก็จะได้เรื่องของโครงสร้างนะครับกล้ามเนื้อนะครับตัวโตโตไวแต่ว่ามันเนื้อมันจะไม่แน่นนะครับ มันจะแบบ กระดูกอ่อนด้วยนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อมันเยอะเกินไปนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือพอมันได้สัก1 เดือนประมาณนี้ครับแล้วก็เอาข้าวเปลือกเข้ามานะครับผสมให้มันกินอาหารที่หลากหลายขึ้นปลายข้าวบ้างลำบ้างอะไรก็ได้ครับพวกแหนแดงหญ้าหวานอะไรบ้างผสมเข้าไปนะครับแต่หญ้าก็ต้องมีให้กินนะครับถ้าไก่มันอยู่ในนี้นะครับก็สับหรือหั่นกินเล็กๆที่ไก่พอมันจะจิกกินได้ก็เอามาใส่ให้มันกินมันก็จะช่วยให้ไก่ได้โตเร็วขึ้นนะครับส่วนเรื่องของน้ำเนี่ย เราควรที่จะ ผสมวิตามินนะครับน้ำสีแดงๆไบโอ B12 เนี่ยนะครับให้ไก่มันได้กินนะครับ ไม่จำเป็นต้องให้กินทุกวันก็ได้นะครับวันเว้นวันก็ได้นะครับแต่ควรจะให้กินเพื่อลดความเครียดของไก่นะครับมันก็จะเจริญเติบโตได้ดีดูนะครับ นี่ผมอนุบาลเลี้ยงรวมกันไก่งวงนะครับชุดนี้นะครับ แล้วเย็นนี้ก็จะเอาพวกอีกทั้ง4แม่เข้ามานะครับเดี๋ยวจะทำ ประวัติไว้ด้วยนะครับไว้ตอนโตได้เช็คประวัติว่ามันเป็นยังไงนะชุดนี้เนี่ยแม่จะมีตัวผู้หลายตัวอยู่นะครับ เดี๋ยวได้คัดกันปีหน้านี่สนุกแน่นะครับมีไก่ออก เล่นกับคนอื่นนะฮะ หลายตัวเลยนะครับ หลังจากที่ ล้มลุกคลุกคลานมาอยู่พักหนึ่งเนื่องจากโดนหมาเข้ามาโจมตีนะครับ <laughs> โดนหมาเข้ามากัดตายเกือบหมดเล้านะครับเหลือไม่กี่ตัวผมต้องฟื้นขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ก็เริ่มที่จะ ต้องมาคัดไก่ใหม่นะครับเสียเวลามากนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ เกือบปีนะครับตั้งแต่ เริ่มจากมกราวันที่28นะครับปีนี้นะฮะก็ครึ่งปีแล้วนะครับก็พอถึงปีใหม่ช่วงเข้าหน้าหนาวก็จะมีไก่ออกมาเล่นกับคนอื่นนะครับแล้วก็ท่านใดที่สนใจก็สามารถแบ่งไป เอาไปทดสอบฝีมือเอาไป ตีเอาไปชนเอาไปใช้ใน เชิงกีฬาได้นะครับผม นี่นะฮะในชุดนี้ก็อนุบาลด้วยการเลี้ยงแยกแม่เลี้ยงเหมือนกันนะครับ นี่เป็นรุ่นพี่ของรุ่นนี้นะครับ โตไวนะฮะมี6ตัวส่วนตัวนี้ก็เริ่มโตแล้วนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ